ความมุ่งมั่นกับธุรกิจ HealthFood ค่ะทำเพื่อหลานค่ะ และขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณประกาย อภิชัยสรพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าปุ๊หรือป้าประกายอภิชัยสรพัฒน์นะคะ คนสวยจะพารวยใน HealthFood ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำ upline นะคะ คือคุณคณงนิตทองพูน ซึ่งเป็นลูกสาวของดิฉันเองค่ะ วันนี้ไม่ได้มา แล้วก็ upline อีกคนหนึ่งซึ่งเราจะลืมเขาไม่ได้ คุณสสิการภูบัวดวงค่ะ ซึ่งเขาจะเป็น upline ที่ดูแลเรามาตลอดนะคะ ที่ช่วยดูแลให้กำลังใจนะคะ ขอแนะนำนิดนึงว่าก่อนที่ป้าปูจะเข้ามาอยู่ในบริษัท HealthFood นะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ ป้าปูเป็นแม่ค้าขายข้าวกล่อง แล้วก็ขนมตามตลาดนะคะ ตลาดนาเกลือ แล้วก็ตลาดใหม่ ตลาดอมร สามตลาดด้วยกัน วันหนึ่งป้าปูก็นั่งไปบนรถสองแถว ทุกคนก็ว่าป้าปูว่า ป้าอายุขนาดนี้แล้วทำไมไม่อยู่บ้าน ลูกหลานก็ทำงาน ลูกๆก็ทำงานดีๆทุกคน ทำไมต้องมาลำบากแก่แล้ว ป้าปูตอบเขาว่า ป้าปูไม่อยากเป็นคนแก่ ซึ่งนั่งเกาะลูกกิน แล้วก็ไม่อยากเป็นคนแก่ที่หายใจลดโรคไปวันวันหนึ่ง ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะพึ่งพาตัวเราเองก่อน ก่อนที่จะนำทุกอย่างที่จะพึ่งพาลูก เขาก็เงียบ แล้ววันหนึ่งเราก็ขายของนี่ละค่ะ ลูกสาว อยู่ๆลูกชายก็มารับไปอยู่ภาคใต้ภาคหนึ่ง เราก็ไม่ได้ทำอะไร เราก็อึดอัด ซึ่งเราเคยทำของพวกนี้มาก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เราไปอยู่เฉยๆ เราก็ไม่สบายใจอ่ะ เราก็บอกว่าป๊อตแม่อยากกลับบ้าน ก็บ่นกับเขา เขาก็บอกว่าแม่ป๊อตรับให้มาอยู่สบาย ทำไมแม่อยากกลับบ้าน ให้แม่อยู่อย่างเงี้ยแม่อึดอัด อยู่มาวันหนึ่งลูกสาวคนที่ชื่อคนึงนิดทองพูนนะคะ ก็บอกแม่กลับบ้านเถอะ ตอนนี้ปุ้มสมัครทำงานอยู่ใน HealthFood เป็น เอ็ม แอล เอ็ม ของ HealthFood ก็บอกลูกสาวว่าเออทำไปก่อน ให้พี่ชายเจ้าทำผลงานตัวนี้ส่งรัฐบาล เขาจะได้เงินเดือนเพิ่มอีก หมื่นสองพัน บาท เขาทำผลงานผ่านแม่ก็กลับ เขาทำผ่านค่ะ เราก็กลับ กลับมาก็ยังไม่ได้ใส่ใจกับ ตัวนี้นะคะเราก็มาทำอาหารกล่องออกตลาดกับขนมหวานถุงออกอยู่ๆวันหนึ่งลูกสาวก็บอกแม่เข้าบริษัทHealthFoodกับปุ้มหน่อย ไปบ้านสุขาวดีหน่อย เราก็ถามลูกเราว่าจะให้แม่ไปทำอะไรแม่กำลังทำงานนะพอเช้าขึ้นมาแม่ก็ต้องตื่นแต่มืดทำของถ้าเข้าไปแล้วแม่จะมีเวลาหรือกระบ่นกับเขา เขาบอกหน้าแม่อ๋อแม่รู้เองต้องการเอาแม่เป็นไม้กันหมาเพื่อไม่อยากให้สามีเองบ่นใช่ไหม เขาก็เลยหัวเราะเราก็เข้าไปฟังนะคะว่าเออมันก็ดีเนาะเขาไม่ได้เอาเปรียบ รู้สึกว่า ตัวเองก็เออก็ซื้อยาสีฟันนะคะสบู่ แล้วก็กาแฟชาแล้วก็ซื้อออกมาอีกข้างหนึ่งของเราก็ยังเป็นอาหารกล่องเหมือนเดิมอีกข้างหนึ่งก็เป็นอาหารของ HealthFood เราก็ขายแรกๆก็ไม่มีผลอะไรค่ะพอขายไปนานๆของเริ่มขายดีอาหารเพื่อสุขภาพนี่แหละค่ะคนก็ก็ถามเราก็ต้องอธิบายถูกต้องไหมคะเราก็ต้องบอกเขาว่าเออแต่ละอย่างของเราอะ ทานแล้วได้อะไรประโยชน์อะไรกับร่างกาย จนกระทั่งวันหนึ่งก็ต้องเลิกข้าวกล่องก็ขายแต่อาหารเพื่อสุขภาพอย่างเดียวก็นั่งบนสองแถว คนบนสองแถวก็ถามว่าป้าอะไรที่อยู่ในตะกร้าเราก็บอกอ๋ออาหารเพื่อสุขภาพของบ้านสุขาวดีไงของท่านดอกเตอร์ปัญญาโชติเทวันไงที่เป็นเจ้าของบริษัทสหฟาร์ม นั่นแหละเขาเป็นเจ้าของ เขาก็ถามว่า แล้วมันอะไรบ้างล่ะเราก็อธิบายว่าเออสบู่เนี่ยนะมันใช้ได้แบบนี้อ่าเรื่องสิวเรื่องฝ้าแล้วก็กลิ่นตัว แล้วก็ส่วนกาแฟก็คือกระชับหุ่นให้เราดูดีขึ้น ยาสีฟันก็ช่วยป้องกันปากให้มีกลิ่นไม่ให้มีกลิ่นนะคะแล้วก็พวกปากเป็นแผลเหงือกเป็นแผลช่วยได้นะคะหรือคุณปวดฟันคุณเอาอุดไปที่ฟันหรือคุณเป็นสิวหัวช้างคุณเอามาแปะมันก็จะช่วยได้ค่ะแล้วหายส่วนน้ำว่านเนี่ยนะคะมันช่วยได้ มันมีน้ำว่านเนี่ยของเราตั้ง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่สีแล้วก็มีแต่วิตามินอีให้ เขาก็ย้อนเราว่ากินหรือยัง เราบอกอ๋อยังแต่ถ้าเรากินน่ะนะ เด็กสิบแปดอายเราแล้วคุณจะใช้สินค้าเราไหม ป้าปุ๊กก็เริ่มกินน้ำว่านคือที่เอามากินเนี่ยนะคะป้าปุ๊กเป็นเบาหวาน ทีนี้ไอ้เบาหวานเนี่ยไขมันความดันมันต้องมีอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ป้าปุ๊กก็กินแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งป้าปุ๊กก็อาบน้ำ ลูกก็เดินออกมาจากห้องอาบน้ำลูกสาวบอกแม่เดินไปที่หน้าต่างสิ เราก็เดินหันหลังให้เขา แล้วเราก็เดินกลับมาก็เดินหันหลังไปอีกรอบหนึ่งก็หันมาดูลูกว่าจะยุ่งอะไรนักหนาจะอาบน้ำแต่งตัวไปประชุมเดี๋ยวก็ไม่ทันเขาโตแล้วเดี๋ยวเขาก็ว่าไม่รักษาเวลาประชุม เขาก็ว่าเขาก็เงียบ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาไปซื้อดอกไม้ที่ตลาด ก็มีคนคนนี้ซึ่งเรารู้จักเขามานานเขาขายดอกไม้ค่ะ เขาไอเจ้าหน้าเนี่ยเขาดำ แล้วก็เป็นตรงนี้นะคะมันจะเป็นปีกเหมือนคนเป็นไทรอยด์แต่เขาไปหาหมอบอกไม่ได้เป็น เป็นไขมันจับก้อน ทีนี้ลูกสาวก็บอกว่าน้านงกินน้ำว่านไม่ได้ แม่ อยากสวยเหมือนแม่ก็กินน้ำว่านสิ เขาบอกแล้วแม่แกกินอะไรลูกสาวก็น้ำว่านไงนะนงเออบ้านแกไม่ตอแหลฉันเอามาเขาก็กินค่ะ สองขวดแรกไอหายพอขึ้นขวดที่สามนะคะเสลดที่คอเนี่ยมันออกออกปรากฏว่ามันเป็นก้อนแข็งๆเป็นขวดที่สี่ที่ห้าเขาก็เริ่มเบาลงจนกระทั่งตรงนี้แห้งไปเลยค่ะแล้วหน้าที่เขาดำๆนะคะเขาก็หายจนขาวจั๊วจนเพื่อนๆถามว่าไอ้นงเอ็งไปทำอะไรมา หน้าถึงขาวแบบนั้นเขาบอกไม่หรอกกินอาหารของเยปุ๊เขาเนี่ยทำให้สุขภาพเราดีขึ้น แล้วอีกคนนึง ก็เป็นโรคกระเพาะเป็นแผล อยู่ภาคใต้ เราก็บอกเขาว่าที่คุณเป็นแผลอยู่ที่กระเพาะนะคะถ้าคุณไม่ดูแลแต่เนิ่นๆคุณน่ะจะกลายเป็นมะเร็งที่กระเพาะนะคะอันนี้เราไม่ขู่เป็นจริงๆ เขาบอกว่า เอามาซิแฟนหนูเป็นโรคกระเพาะเป็นแผลอยู่หมอบอกว่าไม่มีโอกาสจะหายนอกจากกินยาตลอดชีวิตเรามากินน้ำว่านเราสิ ของเราหายแน่นอนเราการันตี ก็พูดกับเขาแบบนั้นเขาก็บอกว่าเราก็บอกว่าแต่ถ้าทานไปเนี่ยมันจะไปเจ็บจี๊ดๆที่ที่ท้องที่เรากับกระเพาะเราเป็นแผลนะแล้วเราจะเอาถ่ายออกมาเป็นสีดำแล้วกลิ่นเหม็นมาก ปะปูบอกไว้ก่อนเขาก็ไม่เล่าให้สามีเขาฟัง เสร็จแล้วสามีเขาถ่ายออกมาแล้วเขาเหม็นเขาก็ออกไปเข้าห้องน้ำเขาโวยวายใส่แฟนเขาใหญ่ว่าเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ยเห็นไหมฉันเลยเป็นแบบนี้เลยซึ่งฉันไม่เคยเป็นมาก่อนเลยแฟนเขาก็เลยหัวเราะเขาบอกอ๋อป้าเขาอธิบายไปแล้วแต่ฉันไม่บอกเธออ่ะฉันอยากรู้ว่าป้าเขาพูดอ่ะเป็นความจริงหรือโกหก แล้วทุกวันนี้เขายังกินน้ำว่านของเราอยู่นะคะ แล้วเมื่อสองวันเมื่อวานก็โทรมาสั่งช่วยส่งให้หน่อยแต่เราให้ภาคใต้ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะคือวันนี้ แล้วตัวเองที่กินได้มาก็คือเรื่องหลัง หลังป้าปูเนี่ยจะงอ งอแบบนี้เลยค่ะถามเจ้าหน้าที่ที่บ้านสุขาวดีได้เลยที่เริ่มเข้ามาเนี่ยป้าปูสภาพเป็นยังไง แต่ป้าปูมากินน้ำว่านหนึ่ง ได้กระดูกหลังค่ะ แล้วก็ได้ผิวพรรณสุขภาพ ป้าตั้งแต่ป้าปูกินน้ำว่านป้าปูไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยจะเข้าก็ต่อเมื่อหมอเช็คน้ำตาลค่ะ ป้าปูขอบคุณมากนะคะที่บริษัท HealthFood ที่ให้สุขภาพที่ดีป้าปูเคยคิดว่าเราแก่แล้วใครจะเอาไปเลี้ยง ตอนนี้เรารู้แล้วค่ะ ใครเลี้ยงเราถ้าเรายังทำอยู่ใน HealthFood นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งท่านประธานนะคะทุกๆท่านค่ะ